บทที่ 3501 เย่เฉินกล่าวในเวลานี้อีกครั้งว่า ถ้ายังไงพรุ่งนี้ผมจะเรียกว่านโพจุนมานั่งจับเข่าคุยกันเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้ ซาอิดรู้สึกประหลาดใจจึงกล่าวว่า คุณเย่คุณรู้จักว่านโพจุนด้วยเหรอครับ เย่เฉินกล่าวอย่างสบายใจว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้จักเขามาก่อนหรอกครับ เราเพิ่งพบกันเมื่อไม่นานมานี้ ในกรณีนี้ผมก็เลยขอเป็นสื่อกลางในการเจรจาเพื่อหาทางออกของทั้งสองฝ่าย คุณคิดว่าไง ได้เลยครับคุณเย่ยินดีเลย ซาอิดพูดตกลงแทบไม่ต้องคิด สำหรับเขาเชลยศึกพวกนั้นทำให้เขาต้องตกที่นั่งลำบากเพราะไม่มีจะกิน ถ้าหากกักตัวพวกเขาไว้แบบนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้สักกี่น้ำ แต่ถ้าหากกัดฟันปล่อยให้พวกมันทั้งหมดไป และขับไล่พวกเขาออกจากประเทศซะ เรื่องนี้จะยิ่งแย่ลงไปอีก พูดตามตรงขี่หลังเสือแบบนี้ก็ยากสักหน่อยกว่าจะหาที่ลงได้ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเพื่อเป็นการไม่เสียมารยาทเย่เฉินขอโทษเซียวซูหลันในขณะที่เธอยังคงหลับอยู่และออกจากบ้านเพียงลำพังอย่างเงียบๆ หลังจากขับรถไปถึงสนามบินแล้วเขาก็ขึ้นเครื่องบินคองคอร์ดไปยังเลบานอนโดยตรง ในเวลานี้ 12 นาฬิกากรุงเบรุตประเทศเลบานอน เย่เฉินพบกับว่านโพจุนที่สนามบินเบรุตแล้ว จากนั้นทั้งคู่จึงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรงไปยังฐานทัพของฮามิดทันที เวลาจีนต่างจากซีเรีย 6 ชั่วโมงฮามิดเองก็ตื่นแต่เช้าเช่นกันเขาเก็บของทำความสะอาดเรียบร้อยและรอการกลับมาครั้งใหม่ของเย่เฉินได้สักพักใหญ่แล้ว ว่านโพจุนรายงานความคืบหน้ากับเย่เฉินบนเครื่องบินว่า คุณเย่ครับผมได้สื่อสารกับคุณจือชิวแล้วนะครับ ในเดือนหน้าจะมีเรือขนส่งสินค้า 43 ลำของยี่ซูชิปปิ้งผ่านอ่าวเอเดนและต้องการกำลังทหารคุ้มกันพร้อมให้จัดส่งล่วงหน้าด้วย ผมได้ติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ประจำเรือไว้แล้วสำหรับเรื่องนี้ เย่เฉินพยักหน้าอย่างพึงพอใจพลางถามเขาว่า ดีมาก แล้วเรือลำหนึ่งต้องการทหารคุ้มกันกี่นาย ว่านโพจุนกล่าวว่า ตามหลักการของกองกำลังคุ้มกันติดอาวุธ จะมีเจ้าหน้าที่ประจำเรือ 3-6 คน เมื่อพบโจรสลัดหน่วยคุ้มกันจะยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อส่งสัญญาณเตือน โดยส่วนใหญ่เมื่อโจรสลัดเห็นหน่วยคุ้มกันติดอาวุธ พวกเขาจะหลีกเลี่ยงการโจมตีทันที ว่านโพจุนกล่าวต่อว่า แผนการของผมตอนนี้จะให้ทหารประจำการบนเรือ3 นายต่อเรือ1 ลำ ทหารวังมังกรแข็งแกร่งกว่าหน่วยคุ้มกันทั่วไปมากมายนัก คน3 คนก็เพียงพอแล้วที่จะจัดการกับโจรสลัดเหล่านั้น เย่เฉินสั่งว่า ถ้านายพบโจรสลัดจะต้องทำการต่อสู้ให้เหนือชั้น และพยายามทำให้นักรบวังมังกรมีชื่อเสียงในด้านของการคุ้มกันด้วยอาวุธเย็นให้มากที่สุด การแสดงออกของว่านโพจุนก็พลันหยุดนิ่งและเขาก็พูดอย่างจริงจัง เรื่องนี้คุณเย่ไม่ต้องห่วงครับผมสั่งทหารไว้หมดแล้ว ถ้าหากเราโชคดีพอเจอโจรสลัดจะต้องทำยังไง ผมสั่งให้พวกเขาฆ่าทิ้งให้หมดครับ เย่เฉินโบกมือพลางพูดว่า มันคงน่าเบื่อมากที่จะกวาดล้างทั้งหมด หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง เราจะต้องเหนือชั้นกว่านั้น ดูสิ่งที่พวกเขาชอบทำคืออะไร ปล้นจี้จับตัวเรียกค่าไถ่ใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการ หนามยอกเอาหนามบ่ง เวลาเจอโจรสลัดปล่อยให้พวกมันขึ้นเรือมาก่อน จากนั้นก็ทำการจับกุมมันซะ แล้วก็ประกาศออกไปทหารวังมังกรจับตัวโจรสลัดเรียกค่าไถ่ ว่านโพจุนตกตะลึง เมื่อได้ยินเรื่องนี้ สักพักก็พลันรู้สึกตัวแล้วก็พูดอย่างตื่นเต้น วิธีนี้ดีสุดยอดคุณเย่คิดได้ยังไง ด้วยวิธีนี้จะเป็นการหยามหน้าโจรสลัดเป็นอย่างมาก เคยมีที่ไหนโจรสลัดถูกจับเรียกค่าไถ่ เย่เฉินพยักหน้าและกำชับตามกฎโจรสลัดถ้าพวกเขาจ่ายค่าไถ่ก็ปล่อยพวกเขาไป แต่ถ้าพวกเขาไม่จ่ายค่าไถ่ละก็ ฆ่าพวกมันทิ้งซะ ในอนาคตทหารวังมังกรจะต้องโหดเหี้ยมต่อโจรสลัดพวกนี้ มากกว่าที่พวกเขาทำอยู่และนายจะต้องเล่นกับพวกเขาให้ดี และเล่นให้ถึงจุดเจ็บแสบ จนพวกเขาต้องกลัวนักรบวังมังกรจากก้นบึ้งของหัวใจ ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะซื่อสัตย์ต่อนาย หลังจากพูดเย่เฉินพูดอีกครั้ง จากความเข้าใจของผมเกี่ยวกับโจรสลัดในอ่าวเอเดน พวกเขามีคนจำนวนมาก และมีความคิดในการแก้แค้นที่แข็งแกร่ง หากพวกเขากล้าที่จะล้างแค้นทหารวังมังกรหรือต้องการแก้แค้น กองเรือเดินทะเลยี่ซูชิปปิ้งให้นายส่งนักรบ5ดาวสัก 2-3 คนแอบเข้าไปในถ้ำของพวกมันแล้วก็ฆ่าหัวหน้าของพวกมันทิ้งซะ เมื่อผู้นำคนเก่าถูกฆ่าตาย และหากมีผู้นำคนใหม่กล้าที่จะเป็นศัตรูกับเราอีกให้ฆ่ามันด้วย ฆ่าทิ้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีใครกล้าเป็นผู้นำหรือไม่กล้าเป็นศัตรูกับเราอีก บทที่ 3502 เย่เฉินเชื่อในการใช้ไม้แข็งมากที่สุด วิธีเดียวที่จะทำให้คนเลวทรามซื่อสัตย์คือต้องใจร้ายและโหดเหี้ยมกว่ามัน โจรสลัดที่จู่โจมในอ่าวเอเดนมีรูปแบบเดียวกับกลุ่มโจรในสมัยก่อน การฆ่าคนและขโมยสินค้าบนเรือคือหนทางเอาชีวิตรอดของคนพวกนี้ ในช่วงหลายปีมานี้โจรสลัดเหล่านี้ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และจำนวนการจี้กองเรือขนส่งสินค้าก็เพิ่มขึ้นทุกปี ยิ่งในช่วงนี้เรือขนส่งสินค้าถูกปล้นเกือบทุกวันและพวกมันก็ทำสำเร็จทุกครั้ง เย่เฉินมักเห็นข่าวโจรสลัดปล้นสะดมบ่อยๆและบ่อยครั้งที่พวกเขายิงตัวประกัน ดังนั้นเย่เฉินจึงหวังว่านักรบวังมังกรจะสามารถใช้ความแข็งแกร่งที่มีเพื่อเป็นเทพเจ้าที่ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อปราบปรามโจรสลัดเหล่านั้นซะ เนื่องจากเป็นสถานที่นอกกฎหมายจึงขึ้นอยู่กับว่าใครกันที่โหดกว่า อ่อนแอก็แพ้ไป อ่อนไหวก็ทักมา หลังจากบินผ่านไปหลายสิบนาทีเฮลิคอปเตอร์ก็กำลังจะมาถึงฐานทัพฮามิด ในเวลานี้ท้องฟ้าในตะวันออกกลางเพิ่งจะสว่างขึ้น โดยใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ขึ้น ว่านโพจุนจ้องไปที่ ที่ราบสูงรอบฐานทัพของฮามิดเขาอยากรู้อยู่ในใจเสมอว่าฮามิดมีการป้องกันที่แข็งแกร่งแบบไหนกัน ถึงทำให้ทหารวังมังกรหลายพันนายถูกฝังอยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปรอบๆเขาพบว่าที่ราบสูงและหุบเขาที่ล้อมรอบด้วยที่ราบสูงนั้นโดยทั่วไปแล้วไม่ใช่ฐานทัพทหาร และแม้แต่ทหารก็มองแทบไม่เห็น เป้าหมายใหญ่เพียงแห่งเดียวที่มองเห็นได้คือมีรถบรรทุกจำนวนมากที่บรรทุกก้อนหินและซีแพคซึ่งวิ่งผ่านภูเขาเข้าออกอย่างต่อเนื่อง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรให้เห็นอีก ยิ่งมองไม่เห็นอะไรว่านโพจุนก็ยิ่งรู้สึกตกใจมากขึ้นเท่านั้น สิ่งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฮามิดได้โอนพลังงานการรบทั้งหมดของเขาไปยังป้อมปราการถาวรบนภูเขาแล้ว แม้ว่ากองทหารหลายหมื่นจะถูกส่งมาโจมตีที่นี่ พวกเขาก็จะไม่สามารถมองหาเป้าหมายใดๆได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นไม่มีใครรู้ว่าจุดซุ่มยิงที่ซ่อนอยู่ในภูเขาขนาดใหญ่เหล่านี้มีกี่จุด นับประสาอะไรจะรู้ว่าที่นี่เก็บอาวุธ กระสุนปืนและเสบียงอาหารไว้ที่ไหนเท่าไหร่ เมื่อเขากำลังตกใจเฮลิคอปเตอร์ก็บินผ่านเข้าไปหุบเขาฐานทัพของฮามิดแล้ว และค่อยๆร่อนลงบนพื้นราบของฐานทัพ ซากปรักหักพังดั้งเดิมของหมู่บ้านในหุบเขาได้รับการเคลียร์พื้นที่แล้ว และตอนนี้ทั้งหุบเขาได้กลายเป็นที่ราบเรียบ และจะเห็นได้ว่าได้มีการแปลงโฉมเป็นสนามซ้อมรบทางยุทธวิธี อีกด้านเป็นสนามเด็กเล่นรวมทั้งสนามยิงปืนและสิ่งกีดขวางต่างๆวางไว้เป็นสนามซ้อมรบ ฮามิดได้รออยู่ตรงนี้สักพักแล้ว เมื่อเห็นว่าเย่เฉินและหนุ่มจีนคนหนึ่งลงจากเฮลิคอปเตอร์ตามเย่เฉินลงมาด้วย เขาจึงรีบก้าวไปข้างหน้าทันทีพลางทักทายอย่างอบอุ่น สหายน้องชายเย่ไม่ได้เจอกันนาน พี่ชายคนนี้คิดถึง เป็นเวลาสักพักใหญ่แล้วที่เย่เฉินไม่ได้เจอฮามิด มันน่าแปลกมากมาคราวนี้ฮามิดดูอ้วนขึ้นกว่าเดิมพอสมควรและจะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้คงสบายใจจึงกินไม่บรรยะบรรยัง ในเวลานี้เย่เฉินยิ้มพลางกล่าวว่า พี่ชายดูเหมือนพี่จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษใช่ไหม มีสิ่งดีๆอะไรบ้างที่เกิดขึ้น ฮามิดพูดอย่างจริงจังว่า จะเป็นการดีที่ไม่ต้องต่อสู้และนายจะเห็นได้ว่าที่นี่มีผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งสร้างฐานที่มั่นปลอดภัยขึ้น พี่ชายก็ยิ่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นเท่านั้น เย่เฉินพยักหน้าและแนะนำว่านโพจุนข้างๆพลางพูดว่า มาเลยพี่ชายผมขอแนะนำคุณนี่คือเจ้านายของนักรบวังมังกร ว่านโพจุน หลังจากนั้นเขาพูดกับว่านโพจุน โพจุนนี่คือผู้บัญชาการฮามิดนายเคยหมาดหมางกับพี่ชายฮามิดมาก่อนในครานั้น แต่นั่นมันก็แค่อดีต และมันจะจบลงอย่างสมบูรณ์ เปิดหน้าเปิดใจเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร ว่านโพจุนก้าวไปข้างหน้าแทบไม่ลังเล เอื้อมมือออกไปแล้วพูดอย่างสุภาพว่า ผู้บัญชาการฮามิดผมได้ยินชื่อเสียงของคุณมานานแล้ว ในที่สุดก็เห็นตัวจริงยินดีที่ได้รู้จักครับ ฮามิดมองดูว่านโพจุนในใจก็ค่อนข้างประหม่า แม้ว่าก่อนหน้านี้ตัวเองจะเคยรบชนะขุนศึกของเขามาถึง 2-3 ครั้ง แต่เขาคงไม่กล้าดูหมิ่นว่านโพจุนเด็ดขาด ท้ายที่สุดนี่คือยอดปรมาจารย์นักรบรับจ้าง มีกำลังทหารหลายหมื่นนายซึ่งแต่ละคนเชี่ยวชาญกำลังภายใน แม้ว่าทหารหลายพันเขาจะแพ้เนื่องจากการประเมินศัตรูต่ำไป แต่ความแข็งแกร่งของทหารวังมังกรก็ยังแข็งแกร่งกว่าตัวเอง มากมาย นอกจากนี้ฮามิดยังคงกังวลว่าทหารวังมังกรจะต้องการแก้แค้นเขาหรือเปล่าในอนาคต ตอนนี้เย่เฉินกลับมาหยิบยื่นไมตรีให้ทั้งคู่คืนดีกันแล้ว โดยขอให้ตัวเองกับว่านโพจุนเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรในใจเขาก็เต็มใจนับหมื่น บทที่ 3503 เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงรีบจับมือกับว่านโพจุนพลางกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า ยินดีเช่นกันครับแม่ทัพว่าน เรื่องก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณขุ่นเคืองใจหวังว่าคุณจะปล่อยผ่านได้นะครับ ว่านโพจุนกล่าวอย่างเคร่งขรึม คุณฮามิดได้โปรดวางใจได้เนื่องจากคุณเย่ได้กล่าวไว้แล้ว ผมจะไม่เข้าไปพัวพันอีกต่อไป เมื่อเห็นว่าว่านโพจุนร่าเริงมาก และคำพูดของเขาแสดงถึงความเคารพต่อเย่เฉินมาก เขาก็อดแปลกใจไม่ได้ฮามิดไม่เข้าใจว่าทำไมว่านโพจุนถึงเคารพเย่เฉินมากถึงเพียงนี้ ในเวลานี้เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพลางพูดด้วยคำพูดที่ทำให้ตัวเองต้องทึ่งขึ้นไปอีก สหายพี่ชาย โพจูนและทหารวังมังกรได้สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อผมและองค์กรว่านหลงเตี้ยนจะเป็นคนของผมทั้งหมดในอนาคต คำพูดของเย่เฉินทำให้ฮามิดต้องตกตะลึง เขาคิดว่าที่เย่เฉินมาที่นี่เพื่อขอคืนดีกับทหารวังมังกร แต่ที่ไหนได้ว่านโพจุนและทหารทุกนายได้ให้คำมั่นว่าจะจงรักภักดีต่อเย่เฉินตลอดไป เขาจึงพลันถามอย่างไม่รู้ตัวว่า น้องชาย นี่ เรื่องจริงหรือล้อเล่นเนี่ย เมื่อเขาไม่อยากเชื่อเรื่องทั้งหมดนี้ ว่านโพจุนก็พูดว่า คุณฮามิดคุณเย่ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ที่นักรบวังมังกรได้สาบานว่าจะจงรักภักดีต่อคุณเย่ตลอดไป มันคือเรื่องจริง ฮามิดตกใจมาก มองไปที่เย่เฉินพลางบ่นว่า น้อง น้องชาย นายทำได้อย่างไร เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ว่างแล้วจะคุยให้ฟังอีกทีว่าแต่ เมื่อไหร่ซาอิดจะมาถึง ฮามิดมองดูเวลาพลางตอบว่า อีกประมาณ10 นาที โอเค เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า งั้นเราก็รอเขาที่นี่ก่อน 10 นาทีต่อมาเฮลิคอปเตอร์อีกลำก็ค่อยๆลงจอดในหุบเขา ซาอิดซึ่งสวมเครื่องแบบทหารเต็มยศกระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ทันทีก่อนเครื่องลงสู่พื้น2 เมตร ทันทีที่เขาเห็นเย่เฉินก็รีบเดินเข้ามาทักทายอย่างกระตือรือร้น สวัสดีคุณเย่ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้ง เย่เฉินพยักหน้ายิ้มพูดคุยกับเขาสองสามคำแล้วแนะนำให้เขารู้จักว่านโพจุน ซาอิดไม่เคยเห็นว่านโพจุนมาก่อน และเมื่อเขารู้ว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเย่เฉินคือว่านโพจุนและทันใดนั้น เขาก็ตะลึงงัน เมื่อเห็นเขาอึ้งเย่เฉินก็พลันตบไหล่เขาเบาๆและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ที่ผมมาวันนี้ก็เพื่ออยากจะแก้ปัญหาทั้งหมดในขั้นตอนเดียวให้พวกคุณ ทำไมเราไม่ไปนั่งคุยกันในห้องประชุมของผู้บัญชาการฮามิดเพื่อพูดคุยในรายละเอียดล่ะ ตกลง ทุกคนตกลงอย่างรวดเร็ว ทั้งสี่คนมาที่ห้องประชุมและเย่เฉินเข้าประเด็นทันทีกับซาอิดพูดก็พูดเชลยศึก 15,000 คนคงเป็นภาระของคุณมากเลยใช่ไหม ต่อหน้าว่านโพจุนตามธรรมชาติแล้วซาอิดไม่ต้องการที่จะยอมรับเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นผ่อนคลายและกล่าวว่ามันไม่สำคัญหรอกถือว่าเรารับอุปการะไว้และทุกอย่างก็เรียบร้อย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า พูดจริงๆนะครับวันนี้ไม่ว่าผมฮามิดหรือแม้แต่ว่านโพจุนจะไม่ใช่ศัตรูของคุณอีกต่อไป พวกเราเป็นเพื่อนกันดีไหม หลังจากพูดเย่เฉินกล่าวอีกครั้ง เนื่องจากฮามิดสามารถประสบความสำเร็จในการป้องกันการโจมตีของกองทัพรัฐบาลและวังมังกร กองกำลังต่อต้านอื่นๆก็เริ่มเสริมการป้องกันของพวกเขา ในอนาคตพวกเขาทั้งหมดจะอยู่ในที่กำบังเพื่อป้องกันการโจมตี ฐานทัพจะมีการพัฒนามันยากมากสำหรับคุณที่จะต่อสู้ และคุณเองก็ไม่มีภูมิประเทศที่ดีที่จะตั้งรับ สถานการณ์เช่นนี้ยิ่งจะนิ่งเฉยมากขึ้นในอนาคต การแสดงออกของซาอิดยังคงเหมือนเดิม แต่เขายังกังวลเรื่องนี้มากขึ้นอยู่ในใจ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายกำลังอยู่ในภาวะสงบศึก ยังไม่ได้เข้าสู่ทางตันสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้กองทหารของรัฐบาลวางใจได้เลยพวกเขายังคงวิตกกังวลอยู่ลึกๆท้ายที่สุดพวกเขามักจะรู้สึกว่าอีกฝ่ายอยู่ในขั้นตอนการเสริมการป้องกันอยู่ตลอด และถึงแม้ตอนนี้เหตุการณ์ยังสงบแต่ฝ่ายต่อต้านทุกกองกำลังก็ยังได้ริเริ่มสร้างฐานที่มั่นอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเมื่อไม่นานมานี้ทำให้พวกเขารู้สึกใจหายอยู่เหมือนกัน ประเทศนั้นเพิ่งผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเป็นฝ่ายต่อต้านที่ต่อสู้อยู่ในฐานและได้รับชัยชนะ สิ่งนี้กระตุ้นประสาทของเขาอย่างมากและทำให้ซาอิดตึงเครียดขึ้นในทันที ในเวลานี้เย่เฉินกล่าวอย่างเคร่งขรึม ถ้าคุณต้องการเสถียรภาพเพิ่มขึ้นวังมังกรสามารถเป็นครึ่งหนึ่งของพันธมิตรของคุณได้ในอนาคต ซาอิดเอ่ยถามด้วยความแปลกใจ อะไรคือครึ่งหนึ่ง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและอธิบายว่า พวกเขาจะกลายเป็นเกราะป้องกันตัวคุณ แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีส่วนร่วมในการรุกคืบร่วมรบกับคุณ แต่ถ้าคุณตกอยู่ในอันตรายพวกเขาจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ในการป้องกันการโจมตีที่รุนแรงของคู่ต่อสู้ บทที่ 3504 นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประเทศเพื่อนบ้านทำให้ซาอิดและผู้นำของเขากังวลมาก อย่างไรก็ตามเย่เฉินกล่าวว่าหลงเตี้ยนสามารถช่วยพวกเขาในการประสานการป้องกันได้ ความคิดแรกของซาอิดคือ มันเป็นไปไม่ได้ เขาอดไม่ได้ที่จะพูดว่า คุณเย่ ครั้งสุดท้ายที่เราพบกันคุณไม่ได้พูดแบบนี้นี่ คุณบอกว่าทหารวังมังกรจะทำให้พวกเราบาดเจ็บเฉือนเนื้อเราไปเรื่อยๆไม่ใช่หรือครับ แต่จู่ๆทำไมคุณถึงขอให้ทางเราร่วมมือกับทหารวังมังกรอีกครั้ง และให้วังมังกรช่วยเหลือเราในกรณีเป็นการป้องกัน มันไม่ขัดแย้งกันไปหน่อยเหรอ เย่เฉินยิ้มอย่างเฉยเมย แน่นอน ผมไม่ปฏิเสธสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้ และผมยังคงยึดถือมุมมองนี้ สำหรับทหารวังมังกรยิ่งคุณวุ่นวาย พวกเขาก็จะยิ่งได้รับประโยชน์มากขึ้น แต่คุณเคยคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือเปล่า ก่อนหน้านี้พวกคุณต่อสู้จนสุดทางและฝ่ายต่อต้านอื่นๆรวมทั้งฮามิดไม่สามารถต้านทานการรุกของพวกคุณได้ และพวกเขาทำได้เพียงหดหัวและต้องการอยู่รอด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินจึงพูดอีกครั้ง คุณลองวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน ดูซิ และคุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของฮามิดด้วยตาของคุณเอง ด้วยระดับการป้องกันของฮามิดเขายังสามารถต่อต้านคุณได้ แล้วคุณก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ ผมอยากจะบอกว่าคนที่ลอกเลียนแบบฮามิดทุกคนกำลังสร้างฐานป้องกันที่แข็งแกร่งในเขตภูเขา แต่สถานการณ์ของคุณหยุดนิ่ง สถานการณ์ในอนาคตถ้าหากว่าคุณต้องการโจมตีเขาคุณก็อาจจะสูญเสีย อย่างที่เคยรบกับฮามิด ตอนนี้พวกเขากำลังสร้างฐานป้องกันที่แข็งแกร่งบนภูเขา ในขณะที่สถานการณ์ของคุณยังคงนิ่งเฉย ในอนาคตแน่นอนสถานการณ์ของคุณมีสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งก็คือการโจมตี ถ้าคุณจะทำคุณจะต้องรีบทำ ถ้าไม่สามารถโจมตีได้ เนื่องจากเหตุการณ์ยังปกติแล้วก็ยังติดภาระสัญญาสงบศึก ทางเลือกที่สองก็คือตั้งรับ หากคุณต้องการตั้งรับ แน่นอนว่าคุณจะไม่มีทางตั้งรับในเมืองได้ ดังนั้นสถานการณ์ของคุณจะกลายเป็นเรื่องเฉยชามากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต สีหน้าของซาอิดดูเคร่งขรึมมากเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เนื่องจากชัยชนะของฮามิดในการต่อสู้ป้องกันถึง2ครั้งได้แสดงให้เห็นหนทางสำหรับฝ่ายต่อต้านอื่นๆ และสงครามทั้งสองนั้นทำให้ซาอิด และผู้นำของเขาเข้าใจว่าการต่อสู้ที่ยากลำบากนั้นยากเกินกว่าที่จะต่อสู้ได้หนึ่งหรือสองครั้ง มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะไม่สามารถเอาชนะเป้าหมายในการต่อสู้ครั้งแรกได้ แต่หากพ่ายแพ้ถึง 2-3 ครั้งติดต่อกัน รวมถึงอาการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากของทหารตัวเอง อาจนำไปสู่การล่มสลายของกองทัพได้ นี่เป็นปัญหาที่ยากที่สุด สงครามแบบนี้หากต้องพ่ายแพ้ต่อเนื่อง ทหารในกองทัพก็หมดกำลังใจที่จะต่อสู้แล้ว หากการสู้รบที่ดุเดือดที่สุดเกิดขึ้น ก็เกรงว่าจะไม่มีใครกล้าต่อสู้อีกต่อไป ในเวลานี้ซาอิดก็ไม่ได้โต้ตอบด้วยเหตุผลใดๆ เมื่อเห็นว่าเขาไม่ได้พูดเย่เฉินก็พูดต่อด้วยรอยยิ้มที่มุมปากว่า ความคิดของผมนั้นง่ายมากจริงๆ วังมังกรมีทหารหลายหมื่นนายแม้ว่าส่วนใหญ่ปกติจะอยู่ต่างประเทศ ก็ตามพวกเขายังคงต้องการฐานที่มั่นคงเพื่อเป็นหลักเป็นฐาน เพื่อการฝึกอบรมเพื่อการพักผ่อน และเพื่อการเตรียมการ ดังนั้นผมต้องการเจรจาวิธีแก้ปัญหากับคุณในนามขององค์กรวังว่านหลงเตี้ยน แม้ว่าซาอิดจะไม่พูดแต่เขายังคงมองเย่เฉินราวกับว่ากำลังรอเนื้อหาที่เย่เฉินจะพูดออกมา เมื่อเห็นสิ่งนี้เย่เฉินก็กล่าวว่า ก่อนอื่นคุณจะต้องให้ที่ดิน100 ตารางกิโลเมตรเป็นฐานทัพ ในทางกลับกัน วังมังกรไม่เพียงให้ความร่วมมือในการป้องกันเมืองเมื่อคุณถูกโจมตี แต่ยังดำเนินการช่วยคุณฝึกทหารอีกด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยอารมณ์ว่า ระดับการฝึกทหารของคุณอยู่ระดับไหน ผมไม่คิดว่าคุณจะต้องตอบก็ได้ ข้อแรกอุปกรณ์การรบของตัวเองไม่เพียงพอ หากการฝึกทหารไม่สามารถทำได้ สถานการณ์ของคุณก็จะยิ่งมีแต่เรื่องน่าเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆ การแสดงออกของซาอิดดูเปลี่ยนไป และคำพูดของเย่เฉินก็สัมผัสถูกจุดความเจ็บปวดของพวกเขา ระดับการต่อสู้โดยรวมของทหารราบนั้นต่ำมาก ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท้ายที่สุดแล้วระดับกองทัพโดยรวมของพวกเขานั้นแย่มาก ระดับนายทหารฝีมือก็ยังไม่สมตำแหน่ง ระดับพลทหารไม่ต้องพูดถึงขนาดบางคนยังไม่รู้จักศูนย์นั่งแท่นคืออะไร ในเวลานี้เย่เฉินยังกล่าวต่อ ในความคิดของผมประสิทธิภาพการต่อสู้ของกองทัพโดยทั่วไปขึ้นอยู่กับ3ด้าน อย่างแรกคือระดับของอาวุธและอุปกรณ์ ประการที่2คือระดับของกลยุทธ์และยุทธวิธีของนายทหาร และสุดท้าย สิ่งสำคัญคือกำลังทหาร คุณต้องเคยได้ยินกิตติศัพท์เกี่ยวกับการต่อสู้ของนักรบวังมังกร ถ้าคุณได้ทหารอาชีพช่วยคุณฝึกทหาร ผมเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานสำหรับทหารของคุณที่จะเปลี่ยนศักยภาพการรบไปในเชิงบวก บทที่ 3505 สีหน้าของซาอิดที่ควบคุมแรงปรารถนาไว้ไม่ได้ก็พลันปรากฏขึ้นทันที ในตอนนี้เย่เฉินพูดอีกครั้ง นอกจากนี้เพื่อแสดงความจริงใจของทหารวังมังกร และเพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น ผมคิดว่าจะเลือกสถานที่สำหรับฐานทัพของทหารวังมังกร ให้อยู่ระหว่างเมืองหลวงและพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือ ในกรณีที่มีข้าศึกยกพลมาจะเผชิญหน้ากับฐานทัพวังมังกรก่อนซึ่งอยู่ในเขตกันชนตรงกลาง และสำหรับคุณมันเหมือนกับว่าคุณมีกำแพงขวางอีกชั้นหนึ่ง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้สีหน้าของซาอิดก็ยิ่งยิ้มหน้าบานขยายออกไปอย่างมาก เนื่องจากในปัจจุบันระดับการพัฒนาภายในประเทศยังคงล้าหลังมาก สงครามระหว่างฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายต่อต้านโดยพื้นฐานแล้วยังคงเป็นสงครามภาคพื้นดิน เนื่องจากขาดอาวุธที่ทันสมัยไม่ว่าใครจะต้องการโจมตีอีกฝ่ายก็ตาม ทั้งสองฝ่ายก็จะต้องยกพลเพื่อไปโจมตีในระยะประชิด ดังนั้นถ้าฐานทัพของนักรบวังมังกรขวางกั้นระหว่างฝ่ายต่อต้านกับฝ่ายรัฐบาล ก็ถือได้ว่าเป็นกันชนชั้นดี ในที่สุดเขาก็พูดออกมาในเวลานี้ และถามเย่เฉินว่า คุณเย่เราจะเชื่อได้อย่างไรว่าวังมังกรจะร่วมมือกับเราในการป้องกัน ถ้าหากพวกเขาไปร่วมมือกับฝ่ายต่อต้านมันจะไม่เป็นงานหนักสำหรับเราเหรอ เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างจริงจัง จากนี้ไปสถานการณ์เช่นนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกในทหารวังมังกร ด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินมองไปที่ว่านโพจุนพลางพูดเบาๆว่า โพจุนช่วยอธิบายกับซาอิดหน่อยว่าทำไมสิ่งนี้ถึงไม่เกิดขึ้น ว่านโพจุนพยักหน้าและพูดด้วยท่าทางจริงจังว่า องค์กรทหารรับจ้างว่านหลงเตี้ยน ได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงภายในแล้ว จากนี้ไปธุรกิจรับจ้างของเราจะปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับระหว่างประเทศ กล่าวคือในอนาคตภารกิจรับจ้างของเราจะร่วมมือกับรัฐบาลที่ชอบด้วยกฎหมายของประเทศต่างๆ นอกเหนือจากนี้จะไม่รับภารกิจที่ผิดกฎหมาย เย่เฉินมองไปที่ซาอิดและถามด้วยรอยยิ้ม โอเคชัดเจนแล้วหรือยัง ทหารวังมังกรจะถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ตราบใดที่เขาอยู่ในประเทศของคุณ เขาจะช่วยสนับสนุนความร่วมมือกับคุณอย่างแน่นอน ถ้าร่วมมือกับฝ่ายต่อต้านมันเป็นการละเมิดหลักกฎหมายและนักรบวังมังกรจะทำสิ่งนี้ หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ให้ผมบอกความจริงในกลุ่มต่อต้านเหล่านี้นอกเหนือจากกองกำลังของฮามิดและคนอื่นๆแล้วทหารฝ่ายต่อต้านจะมีปัญญาเอาเงินที่ไหนมาจ่าย พวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากด้วยการประหยัดมัธยัสถ์ ค่าจ้างประจำปีของทหารรับจ้างวังมังกรมากกว่า 10 พันล้านดอลลาร์คุณคิดว่าฝ่ายต่อต้านจะเอาอะไรไปจ้างพวกเขา เมื่อซาอิดได้ยินสิ่งนี้เขาก็เชื่อมั่นในหัวใจ เป็นส่วนใหญ่แล้ว อย่างไรก็ตามจากหลักการพื้นฐานของการเจรจา เขายังคงต้องการยืนขึ้นอีกครั้ง ไม่แสดงสัญญาณที่พอใจเร็วนักตั้งแต่เนิ่นๆเพื่ออย่างน้อยเขาจะสามารถต่อสู้เพื่อผลประโยชน์อื่นได้ ดังนั้นเขาพูดกับเย่เฉิน คุณเย่ฉันคิดว่าเงื่อนไขเหล่านี้ไม่เพียงพอสำหรับเราที่ให้อาศัยอยู่ในพื้นที่100ตารางกิโลเมตร ไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้ยังมีทหารวังมังกรอีก 15,000 คนนักโทษอยู่ในมือเราและแม่ทัพว่านจะต้องอธิบายเรื่องนี้ให้เราเข้าใจด้วย เย่เฉินพยักหน้าโบกมือแล้วพูดว่า หากจะว่าไปแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องทำสงครามจิตวิทยาที่นี่ ผมเรียกทุกคนมารวมกันเพื่อพูดคุยหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมแค่หวังว่าทุกคนจะเปิดใจและพูดคุยกันดีๆ เกี่ยวกับทางแก้ไขที่เป็นประโยชน์แก่ทุกคนไม่ใช่เพื่อสนองความข้างเดียว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง เมื่อออกจากห้องนี้ผมหวังว่าคุณและว่านโพจุนรวมถึงฮามิดทุกคนจะได้รับผลประโยชน์ของตัวเอง สิ่งที่ฮามิดต้องการคือการพัฒนาที่มั่นคง ส่วนที่ทหารวังมังกรต้องการคือฐานทัพ และสิ่งที่ว่านโพจุนต้องการคือศัตรูที่แข็งแกร่งน้อยกว่าหนึ่งและอีกหนึ่งพันธมิตร ซาอิดถามโดยไม่รู้ตัว คุณเย่ทำไมไม่เพิ่มพันธมิตรเป็น2คนล่ะครับ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณต้องลองถามพี่ชายฮามิด คิดอย่างไร